สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่องคมนตรีตรวจเยี่ยมสถานศึกษาในโครงการกองทุนการศึกษาค่ะ พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์ องคมนตรี ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาอาชีวศึกษาในโครงการกองทุนการศึกษาเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน สี่ แห่งวิทยาลัยเทคนิคดุสิตธานี วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง วิทยาลัยเทคนิคปทุมธานี และวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานี พร้อมด้วยนายสง่าแต่เชื้อสาย ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา นายปราบดา ติสนานนท์ ผู้อำนวยการโครงการกองทุนการศึกษา นายทวีศักดิ์คิ้วทอง ผู้อำนวยการสำนักติดตามและประเมินผลการอาชีวศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัย สอสและคณะ โดยมีผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษา รายงานผลการดำเนินงานโครงการกองทุนการศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีได้ให้แนวทางการพัฒนาสถานศึกษาที่ต้องให้ความสำคัญกับครู เพราะครูคือผู้สร้างคนดีให้ชาติบ้านเมือง ครูต้องได้รับการดูแลเรื่องขวัญกำลังใจ ด้านความปลอดภัย รวมถึงการพัฒนาครู ให้มีความรู้และทักษะด้านวิชาชีพ ที่ทันต่อเทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงของสังคมปัจจุบันการเรียนสายอาชีวศึกษามีความสำคัญมาก เนื่องจากเป็นสายวิชาชีพที่สามารถสร้างชาติบ้านเมืองให้เจริญ และเกิดความมั่นคงได้ ซึ่งอาชีวศึกษาต้องปรับภาพลักษณ์ให้เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครองและสังคม ให้เชื่อได้ว่าสถานศึกษาอาชีวศึกษาสามารถผลิตและพัฒนากำลังคนไปสู่การสร้างชาติบ้านเมืองได้ ดังนั้นการปลูกฝังค่านิยมการปรับทันคติของผู้เรียนเป็นเรื่องสำคัญทั้งด้านรายวิชาชีพและเรื่องของการสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เป้าหมายของโครงการกองทุนการศึกษา คือการแก้ปัญหาการทะเลาะวิวาท และปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม สู่การมีอาชีพการมีงานทำต่อไปค่ะ